สาเหตุที่คุณยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณรู้ไหมว่าบางทีเนี่ยเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ยุติธรรม ทำไมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที ทำไมฉันถึงไม่เจอความรักดีๆสักที ก็จะมาบอกความลับนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่บล็อกทุกอย่างคือเรา เพราะลึกๆแล้วเราไม่ได้อยากได้มัน บางคนถามอ้าวไม่ได้อยากได้ได้ไงโค้ช ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ ใครก็อยากร่ำรวย คุณอยากรวยจริงหรือเปล่า ถ้าคุณอยากรวยจริงๆ คุณมีประสบการณ์ด้านการเงินที่ดีจริงๆ คุณจะไม่บล็อกเงิน ลูกค้าโค้ชหลายคนน่ะ ตอนที่เป็นเด็กอะเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงินเนาะ สำหรับเขาเงินก็เลยเป็นปีศาจ จิตใต้สำนึกเลยโปรแกรมสิ่งนี้ไว้ ดังนั้นเมื่อโตขึ้นมาก็เลยหาเงินได้น้อย หรือว่าเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด มีเท่าไหร่ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไป หรือว่าควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองไม่ได้ ใครเป็นแบบนี้บ้าง โค้ชเองก็เคยมีปัญหานี้นะ จนโค้ชเนี่ยเข้าไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ จึงสามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้น แล้วก็เก็บเงินอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากแก้ให้ไปแก้ที่ต้นเหตุเนาะ ใครอยากเรียนรู้แบบลึกๆ ตอนนี้โค้ชมีคอร์สฟรีนะคะ ชื่อคอร์สโปรแกรมจิตเนรมิตชีวิตนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มมาเรียนพิมพ์คำว่า SMP ไว้ที่เม้นต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันในคอร์สค่ะ โค้ชปล่อยของเต็มที่แน่นอน